นิสสัน นีโอ บี สิบสี่ คันที่โอฮอนเกียร์ไป ตอนนี้เกียร์วิ่งโอเคกระฉูดปกติวิ่งโต๊ดๆเลยอัดได้ร้อยกว่าแต่เครื่องรถช่วงล่างไม่ค่อยดี ผมก็ลืมดูว่าไอเนี่ยปัญหาในน้ำมันมันดัน นี่คือคราบเก่านะคราบน้ำเก่า มันดันออกนะครับแสดงว่ารถคันนี้มีปัญหาเรื่องความร้อนมาก่อน แต่ปัญหาที่หนักกว่านั้น เกียร์วิ่งปกติอันนี้ติดเครื่องอยู่ ฟังเสียงดีนะครับ พอรถวิ่งได้กำลังอัดเกียร์เกียร์มีกำลังอัดดี อาการที่มันแฝงอยู่ก็จะออกมา นี่คือปัญหา ปัญหามันอยู่ตรงนี้ อืมที่ไปอัดลองวิ่งดูแล้วก็แปะใจ ทำทำเกียร์ซ่อมเกียร์ เกียร์โอเค แรงอัดดีขึ้นวิ่งกระฉูดพอแรงอัดดีมันก็ดึงเครื่องกำลังเครื่องยนต์ แล้วก็เลยมีเสียงที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นมา ตอนนี้ที่ผม คาดคะเนมีสองอย่าง อันดับแรกก็หลายคนก็อาจจะว่าเป็นที่ชาร์ปทับก้าน เป็นที่เครื่องยนต์เพราะติดเครื่องไม่ได้วิ่งมันก็ดัง อีกอันนึงที่ผมคิดก็คืออาจเป็นแผ่นแผ่นเพจ แผ่นเพจที่ว่ายึดกระท้อกอ่ะ เพราะผมก็ไม่ได้ถอดดูด้วย อาจจะแตก นั่นคือถ้าถ้าแตกแล้วก็โอเคก็เราตัวไปแต่ถ้าเป็นที่เครื่องจริงก็ เนี่ยปัญหาจะออกลูกไหน อะไรจะเกิดขึ้น บางทีมันน่ะมันเป็นช่างบางทีก็เดี๋ยวว่าแหละครับ บางตัวมันแฝงอยู่อาการมันไม่ออก มามันมาไม่เป็นนี่เมื่อก่อนขับมาได้ไม่เป็นใช่เพราะไอ้จุดนั้นน่ะ เกียร์มันไม่มีกำลังอัด คือมันวิ่งไม่ได้มันวืดมันมันไม่มีแรงอัดพอแรงอัดดีดีขึ้นเกียร์ดีขึ้น กำลังส่งดีขึ้นปุ๊บมันก็ต้องดึงกำลังของเครื่องยนต์ นะมันจะเกิดอย่างเงี้ยเจอบ่อยมากเคสแบบเนี้ย ถ้าเป็นที่เพจไฟบินก็โชคดีไปแต่ถ้าเป็นที่เครื่องจริงๆก็งานเข้าช่างโอเงี้ย อ่ะ ก็ อยากให้เห็นใจบางทีก็บางทีถ้าคนคุยง่ายคุยง่ายถ้าคุยไม่ไม่ง่ายก็ อย่างว่าแล้วก็ ไอ้คนไม่เหมือนกัน แต่เงี้ยผมทำเกียร์ไม่ได้เกี่ยวเครื่องเครื่องมันไม่ได้ทำอะไรเลยมันไม่ดังอ่า จะเกิดอะไรขึ้น เรามาดูกัน หัวหรือก้อย อ่าคันนี้ยังไม่ได้ลงมือ พอดีติดคันนั้นคันนั้นจบ ก็คันนี้ต่อเลย ก็จะมีอีกคันนึงนู้น เดี๋ยวรู้ผลคืนนี้แหละเดี๋ยวผมหาพอดี อาจารย์ทำอะไรนะ อาจารย์นพดลเขาไอ้ทองทำเขาส่ง ส่งข้อมูลมาให้ตัวนี้นะแต่จะมาไม่ถึงผมเป็นข้อมูลเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าตัวนี้เลยแต่ว่ายังไม่ถึงก็เดี๋ยวว่าจะรอๆอยู่ด้วยทีเดียวเลยเพราะมันเสียเวลา ก็เลยว่างๆทำนี้ก่อนนี่ก็จบไม่จบสิเสียงดังเงี้ยเครื่องดัง งามไส้ แล้วก็มี ห้า เอ อีกคันหนึ่งยกเกียร์เหมือนกัน ค่อยๆทำไปครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้รู้สึก เอ สาม เอ สาม หนึ่ง J J สาม สอง จะมาลูก ก็ ใครมาก่อนก็ได้ก่อนตาม อันหนึ่งว่าแหละ เคลียร์พื้นที่หมดแล้วโล่งโล่งละโล่งงานโล่ง ช่าง ไม่โล่งมึนตึ๊บ เครียดหลาย เอาเอาดีโอมาถอดแล้วขวด